สวัสดีวันเสาร์ นะครับ ที่มืด มืด แล้วก็มีละอองฝน นะครับผม ทางโน้นสว่าง แต่ว่า ทางนี้มืดนะครับ ก็ ตั้งใจว่าจะตื่นมา live stream เกม นะครับ ตื่นมา live stream แต่ว่า ตอนเนี้ยณตอนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ฝนมันรินแล้วครับ แล้วก็ พายุมันมาครับ จริงๆพายุมันมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ดูเหมือนจะถึงบ้านผมซะดีนะครับ ก็ อาจจะเล่นได้ อาจจะเล่นไม่ได้ ดีไม่ดีเขาอาจจะดับไฟด้วยนะครับ ผมกลัวว่าเทศบาลเขาจะดับไฟอยู่นะครับ ถ้าเทศบาลเขาดับไฟผมก็ GGWP เลย นะครับผม หวังว่าฝ้าตรงนี้คงไม่แตก นะเพราะคราวที่แล้วมันมีลูกเห็บตกลงมาด้วย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้ว บ้านที่ผมอยู่เนี่ย ไม่เคยมีลูกเห็บตกนะครับ มีลูกเห็บตกอยู่ครั้งเดียวหลายหลายสิบปีเนี่ย ไปถามญาติผู้ใหญ่ก็40 ปีแล้วที่ไม่มีลูกเห็บตกนะครับผมก็ดีใจอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะ ลองดูว่าถ้าหลังจากนี้เนี่ย ถ้าผม live stream อ่ะไอ้ถ้าผมเปิดคอมอ่ะ มันจะมีพายุเข้าไหม แต่ผมคิดว่ามีแน่ๆ ถ้ามันไม่ได้หนักพอก็จะ ไอ้ อันนี้ไว้ ถ้าไม่ได้หนักพอก็จะทำงาน ละ